พระเจ้า bet ร้อยสาวถ้ำไหลนอกได้มา20,000เลยเหรอเนี่ยคำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็เจอกันกับแคทลี่อีกเหมือนเดิมเลยนะ มาแต่สาวถ้ำนะช่วงนี้เพราะว่าสาวถ้ำอะสูตรแคทลี่มันใช้ได้อยู่เรื่อยๆ ใช้ได้อยู่ทุกวันเลย วันนี้ก็เลยจัดงบมา 2,000 เล่น bet ร้อยไปเลยนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะอัดคลิปอะแคทเล่นสาวถ้ำ bet 10มาแล้วอะไหลนอกดีมาก ก็เลยมาอัดคลิปเอาลงหน่อยดีกว่าวันนี้ bet ร้อยเดิมๆกันไปเลยงบ 2,000 นะคะแคทลี่เล่นเว็บเมซี่บูนะ เติมไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn ใครอยากเข้ากลุ่มหรือว่าอยากสมัครเล่นเว็บเดียวกับแคทจิ้มลิงก์สมัครได้เลยที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดเข้ากลุ่มกันมาด้วยนะ เพราะว่าในกลุ่มจะเป็นกลุ่มในไลน์นะคะ กลุ่ม Open Chat เอาไว้รวมยูทเก่าแคทลี่ เอาไว้พูดคุยกับแคทหรือว่าเอาไว้ตามเกมแตกส่งเกมแตกกันในกลุ่มกันได้เลยนะ งบ 2,000 bet ร้อยวันนี้นะคะ เดี๋ยวแคทจะกดมือไปก่อนละกัน กดมือไปก่อนละกัน เล่น10มาดีไม่รู้ว่าเล่นร้อยจะมาดีหรือเปล่านะ เติมไป 2,000น่ะ วัดใจกันไปเลย แต่ถ้ากด auto 30 หมุนคือถ้าไม่ไหลก็จบเลยนะ 2,000 วันนี้ยังไงก็ไม่ได้ถอนนะทุกคน อู้ไหลได้มา2,500นะคะ กดมือเปิดมาถือว่าสวยนะ กดมือเปิดมาถือว่าไม่ได้แย่นะคะทุกคน ต้องงานต้องงาน กดมือต่อ ไหลเคโบ๊ะไป โอ้ไหลน้อยจ้ะ กด bet ร้อยไหลนอกก็ได้มา100ไม่ได้ไม่เสียนะไม้มือนี้อ่ะ ไม้มือนี้ว่างั้นน่ะ เจแถวสอง ดูดิมันไหลมาให้เราไม้เดียวอ่ะ นอกนั้นมันก็ไม่ไหลอีกเลยว่ะทุกคน โอ้โห ดูหน้าทองดิ ดูหน้าทองดิ โอ้โห ถ้าหน้าทองลงนะ โอ้โห เสียดายอ่ะ หน้าทองอยู่อย่างเฟี้ยวเลยเนี่ยทุกคน ขาดแค่ช่องสองช่องเดียว ไปต่อ10แถวสอง เอ้ย โอ้ชมหน่อยไม่ได้เลยนะ ถ้ากดมือแล้วมันไม่ค่อยไหลให้เราแล้วอ่ะ เดี๋ยวแคทจะไปกดเป็น auto นะคะ30หมุน เพราะว่าโชคดีนะที่เมื่อกี้ไหลนอกได้มา2,000เนี่ย จากทุน2,000เราตอนนี้ก็เลยบวกเป็น4,300แล้วนะคะ โอ้โห หน้าทองมา น่าจะมาตอนคูณเยอะๆหน่อยนะ มาตอนคูณหนึ่งเนี่ยได้น้อยเลยหน้าทองหมดกัน ไหลเคไหลไหม โอเคไม่ไหลนะ ถือว่าไหลนอกไม่ได้แย่นะสำหรับสาวถ้ำ bet ร้อยวันนี้อ่ะ ไปต่อได้ไหมล่ะ เริ่มไม่มาละ เริ่มเงียบนะทุกคน ดูดิเริ่มเงียบเนี่ย ดูดิวายแถวสองอ่ะ แทนที่10จะลงแต่มันไม่ลงนะ โอ้โห ดอกเมื่อกี้อย่างเฟี้ยว10แถว3อู้ไหล10ต่ออย่างสวยเลย bet ร้อย ไหลได้มาอีก1,500นะคะโอ้โห2,200โอ้โห3,400ไหลนอก สวยเลยต้องงี้สาวถ้ำเป็นเกมที่ไหลนอก bet ร้อยได้มันมาก ในค่าย PG ไม่มีเกมไหนมันโค่นสาวถ้ำได้ละ ใครที่ไม่ใช่สายซื้ออ่ะเป็นสายไหลนอกอ่ะสาวถ้ำเล่น bet ร้อยยังไงก็คุ้มนะทุกคน บทมันจะไหลคือไหลมาเลยนะ3,400โอเคเดี๋ยวเราลองกด auto ดีกว่า50หมุนนะคะเป็นปิดโบนะเพราะว่าตอนนี้มี 7,500 แล้ว มี 7,500แค่สามารถกด50หมุนได้นะ bet ร้อยอ่ะ แต่เล่น bet ร้อยไม่ต้องเปิดโบนะปิดโบดีกว่าเราจะได้ดูทรงเกมไปเรื่อยๆด้วย ดูลายเกมไปเรื่อยๆนะถ้ามันไหลนอกได้มาอีก 3-4 พันเดี๋ยวแคท อาจจะซื้อ bet ร้อยนะ ซื้อก็ประมาณ 5,000 ใช่ไหมล่ะขอให้มีทุนสัก10,000ละกัน จากทุน 2,000 นะคะตอนนี้เราปั่นมาถึง 7,300 แล้วนะถ้ามีถึง 10,000 เดี๋ยวแคทจะซื้อ bet ร้อยละกันโอเคเปล่าแต่ถ้ามันไหลนอกให้ไม่ถึงเราก็จะไม่ซื้อนะโอ้โหหน้าทองมาโคตรสวยสาวถ้ำ bet ร้อยไหลนอกได้มา 2,200 บาทนะคะ สวยงามเลย อีก40หมุนคุณภาพ โอ้10,000ชิวๆเลย อีก10,000คาดว่าน่าจะชิวๆนะอีกแค่600 บาทเองเนี่ย สาวถ้ำไม่น่าจะเกลือนะเราน่าจะได้ซื้อ bet ร้อยนะคะ เราน่าจะได้ซื้อ bet ร้อยนะ อุ้ยดูดิดูทรงมันดิดูทรงมันดูทรงมัน โอ้โหโคตรสวยเหอะแต่ได้มาแค่800นะ เฮ้ยเข้าฟรีปะเนี่ย เข้าฟรี bet ร้อยหน่อยมา โอ้โหรอซื้อซะแล้วพี่ถ้ำเรา รอซื้อซะแล้วอ่ะทุกคน โอ้โหดูมันดิโอ้โหมาตอนคูณหนึ่งตัวแพงชอบมาตอนคูณหนึ่งอีกแล้วถ้าเวลาซื้อแล้วได้ตัวแพงแบบนี้มาไม้ท้ายๆนะโคตรเฟี้ยวเลยอะ เพราะว่าเวลาซื้อข้างในมันมีตัวคูณไงตัวคูณมันจะค้างอยู่มันไม่เหมือนไหลนอกอะ ไหลนอกตัวคูณถ้าไม้นี้ไม่ไหลคือมันก็ต้องไปเริ่มไม้ใหม่คูณหนึ่งใหม่นะคะ โหทรงเกมโคตรสวยแต่ไม่ไหล โบ๊ะ10น้ำเงินแถว3โอ้เกมมันเริ่มกำๆให้แคทแล้วนะเนี่ย จะถึงหมื่นก็ไม่ถึงสักทีดูที่เนี่ย 9,300 9,500 วนอยู่อย่างเงี้ยเนาะชีวิตคน ถึง10,000ถึง10,000แล้วนะคะ 13,000 นะสาวถ้ำไหลนอก bet ร้อยได้มา 5,480 บาทที่โคตรสวย อย่างเฟี้ยวเลยอย่างเฟี้ยวเลย เฮ้ยไหลนอกได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ยปิดโบอะ ไหลนอกดีแบบนี้เดี๋ยวแคทลองซื้อไม้นี้ขอลองแบบไม่มีสูตร ขอลองแบบไม่ได้ซื้อตามสูตรแคทลี่ละกัน ดูซิมันจะมาไหม ลองไม่ใช้สูตรนะคะเดี๋ยวรอให้มันหมด16หมุนนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราลองซื้อแบบไม่ใช้สูตร ดูซิว่าจะแตกหรือว่าจะเกลือนะคะทุกคน ฮะ พระเจ้า bet ร้อยสาวถ้ำไหลนอกได้มา20,000เลยเหรอเนี่ย ปาด ปาดเกินปุยมุย มันเกินปุยมุย โอ้โหเดี๋ยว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  ทุน2,000แต่มา36,000เลยเหรอ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยสาวถ้ำ ขอลองซื้อหน่อยดิ อยากลองซื้อว่ะทุกคน ซื้อ bet ร้อยได้ไหม ซื้อแบบไม่ใช้สูตรคัตลี่นะคะ โอ้โห ก็ยังไหลนอกอย่างต่อเนื่อง โอ้โห ไหลนอกโคตรดีอ่ะ สาวถ้ำ bet ร้อยวันนี้ทำไมมันไหลนอกดีจังวะทุกคน ใครมีงบเยอะหน่อยสาวถ้ำ bet ร้อยไหลนอกปิดโบตามได้นะคะ มาเดี๋ยวแคทจะลองซื้อนะ2,700วิธีไม่ใช่สูตรคัตลี่นะ5,000จัดไป ดูซิสาวถ้ำจะให้แคทเท่าไหร่ เดี๋ยวจิบน้ำก่อนนะคอแห้งแล้ว ไป10หมุนคุณภาพ แตกแสนปะเนี่ยทุน2,000วันนี้ โอ้ ตาย ไหลนอกโคตรดี ตอนซื้อละโอ้โห หงอยเลยทีนี้ หงอยเลยทีนี้ ดูทรงเกมดิ อุ้ย คิวมาสวยไหลเจไป โบ๊ะสวย10แถว3มาต่อเลย โห ซื้อตั้ง5,000ให้3,200อีก5หมุนเรายังมีลุ้นนะคะ อาจจะแบบต้นพาระท้ายพายุก็ได้นะ สาวถ้ำอะไรก็เกิดขึ้นได้เซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้ โห เออวายคู่วายคู่ อู้เสียดายอ่ะ เจน่าจะมานะช่องหนึ่งเนี่ย โอ้โห โดนมันเล่นไป300นะคะ ซื้อ5,000ได้มา4,700รอบต่อไปเดี๋ยวใช้สูตรคัตลี่ซื้อบ้างดีกว่ามา รอบต่อไปเดี๋ยวใช้สูตรคัตลี่ซื้อบ้าง ว้าวว้าวว้าว สาวถ้ำ โอ้โหไหลนอกโคตรสวย สูตรคัตลี่นะคะ 8,000 ถึง 10,000 วิธีบวกบวกแล้วปิดโบกดซื้อได้เลยนะ เว็บเมสซี่บูมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ WAYS นะ ช่องข้างบนนี้เลยนะคะ 8,000 วิธีถึง 10,000 วิธีทุกคนเลือกเอาได้เลยนะ ปิดโบซื้อนะคะ ตอนนี้คัตลี่ 18,000 วิธี สาวถ้ำ 5,000 บาทซื้อไป จัดไปเลย ขอสวยๆนะไม้นี้ทุน 2,000 ไหลนอก bet ร้อยได้มา40,000ละ ขอถอนแสนหน่อยละกันดอกนี้ แจ้งเกิดไปเลย8หมุนคุณภาพ มาให้ไหมเนี่ยทุกคน ไหลอะไรต่อได้เนี่ย โอ้โคตรก่ำเลย มันจะจ่ายให้แคทไหมนี่ โอ้ดูมันไหลดิ นี่ขนาดใช้สูตรนะเนี่ย อีก5หมุนคุณภาพนะคะ ตอนนี้ได้มา 3,400 บาทแล้วนะ ลุ้นเอาให้คุกกี้ทำนายกัน อู้สวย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 10ช่องหนึ่ง โอ้โห เสียดายอ่ะ เสียดาย10ช่องหนึ่งมาก ไม่งั้นเมื่อกี้ได้วายไหลต่อเลยนะ ซื้อ 5,000 ตอนนี้ไม่เกลือแล้วนะคะ ได้มา 5,900 บาทนะ 6,300 ละ โอเค วันนี้สาวถ้ำน่าจะเน้นไหลนอกนะคะ ซื้อตอนใช้สูตรแคทลี่วันนี้ได้น้อยนะ ซื้อ 5,000 ได้กำไรมา 1,300 นะคะ แต่ใช้สูตรแคทก็คือไม่เกลือเหมือนเดิม แต่ว่ากำไรได้น้อย ใครอยากตามสาวถ้ำ bet ร้อยวันนี้แนะนำให้ไหลนอกปิดโบนะคะ ใครอยากลองตามสามารถตามได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างใต้คอมเมนต์ ดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ